ได้เวลาขึ้นเขียงนะครับสองรุ่นนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ มาดูนะครับหน้ากล่องที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ สามแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ไปดูนะครับว่า test แล้วสองตัวนี้ รุ่นไหนจะไวกว่ากันครับ ไปดูเลยครับ ผมแกะกล่องทีละกล่องนะครับตัวนี้แกะนะครับ นะครับอุปกรณ์ที่แถมมาสายชาร์จนะครับ แล้วก็ หัวชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับคิวแถมมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูเลยครับ หัวชาร์จนะครับ แล้วก็สายชาร์จ สายชาร์จที่เป็น Type C to Type C นะครับ ตัวนี้นะครับ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ไปดูนะครับว่าจะตรงสเปคไหมครับ ไปดูกันขึ้นเขียงเลยนะครับ ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ตัวนี้นะครับ ของซัมซุงนะครับ ผมจะลองทดสอบกับ ตัว ยี่สิบ วัตต์ก่อนนะครับ มาดูเลยครับ เข้าเป็นชาร์จด่วนนะครับ ตัวนี้เป็นชาร์จด่วนนะครับ เห็นไหมครับ สิบสาม สิบสาม วัตต์นะครับ จริงๆแล้วซัมซุงตัวนี้นะครับ สามารถที่รองรับได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แต่แบตขึ้นมาที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เลย รองรับแรงดันไฟประมาณ สิบสาม วัตต์ สิบสามจุดเก้า นะครับ แล้วก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่ นาทีนะครับ อ้าวไปต่อ
ดูกัน
ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ เสียบเลยครับปึ้งเข้าไป บอกว่าการชาร์จธรรมดานะครับ ใช้เวลานะครับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ชาร์จวิ่งเข้าได้ เจ็ดจุดสาม นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใช้กับมือถือนะครับ
ทดสอบให้แล้วนะครับ รุ่นนี้จะช้ากว่าเล็กน้อย
สุดท้ายเลือกแบบไหน อยู่ที่คุณ ของดีไม่กลัวขึ้นเขียง คลิปหน้ามีเด็ดกว่านี้ ห้ามพลาด กดติดตามไปเลยครับ